ครับ วันนี้ก็ดูรูปร่างแล้วสกาวเพชรจะลอยลอยกว่าครับสูงกว่าเล็กน้อย เอายกสาม ตามต่อครับ
โอ้นี่อาจารย์ บอกว่าน้องดุลในรายการใหญ่นะวันที่สิบสองเมษายนครับอาจารย์
เออ เอา
ธวัชชัยครับ
ต้องโต้ครับต้องโต้ยุทธศาสตร์โต้แล้ว แต่แข้งของสกาวเพชรนี่ยาวเหลือเกินครับแข้งขวายาวๆขวายาวขวายาว เอ้าท้ายแล้ว แหมขาแต่ละเม็ดแต่ละดอกไม่ใช่ไม่ไม่หนักครับหนักเอ้ายุทธศาสตร์พยายามโต้เอาคืนพอขวาหลุดซ้ายขวามาไม่โดนของยุทธศาสตร์ขวามามันหลุดเหมือนกัน ต่างคนต่างหลุด ไม่โดนทั้งคู่ ทีบเอ้าขวาหลุดครับขวาวืดไปผ่านหน้าไป กาเพชร ขวาหัวไหล่ทีเดียว โอ้โหบังให้อยู่แข้งขวา ยุทธศาสตร์รวบแล้วกาเพชรเด้ง เอาเหน็บเก่า กระแทก
ดูครับยกยกสามเลยครับ บรรยากาศ บรรยากาศครับ โอ้แดง ยุทธศาสตร์ครับอ้าวล็อกล็อกครับตั้งแขน ตั้งแขน โอ้แต่ว่าสกาวเพชรแก สู้ในครับ สู้ในครับ โอ้ โอ้ โอ้ยดูครับมาแล้วครับเข่าในสกาวเพชร นักเลงเข่าเจอนักเลงเข่าหรือเปล่าครับในยกสาม โอ้ดูครับ
เอาเสียบอ้าว
โอ
เสียบมาแล้วโต้แล้วโต้แล้วมามาเสียบ
้ย โอ้ยสองสองสอง
มาเสียบไป โอ้ โอ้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 เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเสียบเข้าไป ยัดเข้าไป
โอ้
อัดเข้าไป
โอ้ โอ้ยตัวแข็งตัวแข็งนะตัวแข็งหรือเปล่าตัวแข็งหรือเปล่า
เออ ใครจะแข็งกว่า
ของใคร อาจารย์ไม่ได้ของใครตัวแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียบยัดซ้ายเออเฮ็ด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 
เลยครับ
เสียบ
ไฟจนไฟดับ
เอา เจ้า พี่น้องเอ๋ย
ยกสี่ครับแดงยุทธศาสตร์
มา
น้ำเงิน
สดๆกันแล้วสดๆกันเลย
สกาวเพชร
ไปจัด เสียมกาครับยกนี้ ยกที่แล้วนี่มันสุดๆยกนี้ เริ่มแล้ว เพลงแข้งเพลงเข่า
โอ้โหขวาครับสกาวเพชรที่เป็นสุดกับ
อ้าว มากันต่อ
ทีมงานสิงห์เจ้าพระยาเพชรพดาธร
ให้มันต่อเนื่อง
ทีมงานสอทอน้อย
ให้มันต่อเนื่อง เวลา เดินไปเรื่อยๆ โอ้ ขายาวแล้วครับตาเพชรขายาว แข้งขาทำมาเรื่อยๆ ยุทธศาสตร์หาจังหวะ
โอ้
ลุกเร็วลุกเร็วเอ้ามัด
โอ้ โอ้ โอ้
มัดขวามาต่อมาแล้วโอ้ โอ้โห โอ้ย
มีคืนมีคืนมีคืน
โอ้โหโอ้โห เนี่ยมันหายใจไม่ทั่วท้องดีครับที่มันของสกาวเพชรนี่ ยุทธศาสตร์
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ยังจับ ตี
ล็อกล็อก
เอาตีคืนมา กันมาตีตีไป โอ้แทงมาโอ้ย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 แทงไปแทงมาแทงไป โอ้ แทงมา มา
ของใคร
มา
ของใครจากกันนิดของใครของใครของใคร
มา โอ้โห เสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมา อ่านี่แทงไปโอ้ยแทงมา อ่าอ่า
อย่านะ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 
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห โคตรโคตร สุดๆนะครับ
โอ้โห มวย ว่าอยากจะดูออกทีวีออกโทรทัศน์ครับ
โชคดีครับ ได้ดูของดีรวบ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 เอาเดี๋ยวเอาชมอยู่ครับ โอ้โห
อ้าวนี่เลยครับคู่มวยคุณภาพ
สุดๆครับ อ่ายกสี่ครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับ ดาวเพชรขาหลุด ยุทธศาสตร์ รอโอกาสอยู่ครับแม่ หมัดขานี่ปล่อยเปรี้ยงเดียว โอ้โหเอ้าหลุด ดาวเพชรเตะขาหลุด ไม่ถึงเอ้าขาโดนขามาโอ้ขาเจอขาเข้าซ้ายมา เอ้า ทำตีโอ้ยเอ้ากดมาหมุนมายุทธศาสตร์เอ้า ดาวเพชรตีคืนโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไผ่แล้วแต่นี้มาถึงตรงนี้ อ่าเชิญครับ
อ่าเอา ท่าน พลังพลมุมทองนี่โปรโมเตอร์วันที่หนึ่งอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับดูดูให้จบครับดูให้จบทัวร์นาเมนต์ครับ
เอา โชว์เลยโชว์เลยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยใครจะเข้าวินเออ ดูกันไปครับโอ้โห ใครดีใครอยู่ครับใครดีใครอยู่ครับมาถึงตรงนี้
อ้าวยกสุดท้ายครับ เก้าพันเก้าพันครับเก้าพัน ดูครับดูครับดูครับ
อ่ายุทธ ศาสตร์ ไปไปโอ้โห สุดๆนะครับ
เอา เอา เกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับ
อะไรเกิดขึ้นได้ครับขาวเพชรเดิน เตะหลุด
โอ้ยซ้ายล็อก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 
โดนเดินอยู่ อีกแล้ว แหม ล็อกล็อกแบบไอซีโอเลยครับ เออล็อกแน่นๆรักษานานๆ
เอามวยไทย
เจอของทางด้านยุทธศาสตร์
มวยไทยมวยไทยห้ายกมีลูกแก้เหมือนกันโอ้
โอ้โห แทงไป
ยศอก
เข้ามาศอกไป เออสุดๆนะ
โอ้
สุดๆนะครับ
เจ็ดเมษายนสองห้าหกแปด อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อสมางบุญดีคู่นี้บันทึกไว้อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครับ
โอ้ โอ้โหอ้าวดาบเพชรตอนนี้ชักจะ โดน ทางยุทธศาสตร์นี้เร่งงานเร่งงานเอาเสียบมีทั้งเข่ามีทั้งศอก เข้าอีกแล้วโอ้ยโอ้อาวุธเยอะเลยครับวันนี้ยุทธศาสตร์เนี่ยเออเป็นม้าตีนไก่ครับม้าตีนไก่
ครับ
ม้าตีนไก่ครับ
แบบนี้ต้อง
ม้าตีนไก่
แบบนี้ต้องมีภาคสองครับต้องมีภาคสองครับ
มันต้องมีมันต้องมี เออ ไม่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ถือว่าสดๆนะคนนี้สดๆนะครับ เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยโอ้ยมันสดๆครับสดๆจริงๆครับ มีโอกาสแก้มือล้างตากันได้ครับคู่นี้
ครับ โอ้
จะไปเจอกันที่งานไหนเดี๋ยวรอติดตาม
ครับครับ
อ่าสดๆชูที่ยุทธศาสตร์โรงนมเตาพลิกนะครับ โอ้